คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อือหือเข้าปีใหม่แล้วนะ หลังจากที่เมื่อคืนก็หนักไปหน่อยนะครับ เพิ่งจะฟื้นมาเลย ก็ต้นปีนะ ผมคิดว่า <laughs> มาอยู่หน้าเกมแปลกแล้วอ่ะ เอาดิ มาลองเสี่ยงดู ก็มาจัดแปะนะครับ อ่ะ เราอยู่หน้าเกมแปะเลย กับช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์นะ ในรอบเที่ยงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะฟื้นเลยนะ ไม่ทันช่วงสายนะครับ นี่ อ่ะ หลายๆคนก็เริ่มไปจัดนะ คุณจ้างมันเตอร์นะครับ แจ้งเข้ามาก็คือเที่ยงถึงบ่ายเนาะ ก็มีค่ายแพ็กมาติกนะครับ สี่เกม แล้วก็ พี จี นะ มีห้าเกมนะครับ มาจงหนึ่งเนาะ ตลาด อ่า ฮิปฮอปแพนด้านะครับ บั้งไฟแล้วก็อาแปะ นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานเราส่งท้ายมัน แล้วมันเสียไป นะ แต่ปีใหม่อ่ะ ผมก็อยากมีดวงกับมันอะนะ ถามว่ามันน่ะเป็นเกมน่าเล่นไหม ถ้ามันได้นะครับ มันก็น่าเล่นทุกเกมนะ ในกลุ่มนะก็นี่ <laughs> สวัสดีปีใหม่กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ อ๋อ นี่นะ อันนี้รอบสายนะครับ อ่ะ ตอนเช้าก็ยังไม่เว้นนะนี่ <laughs> นี่ หกโมงยังดึงมันอยู่เลย เออ นี่นะครับ ก็เป็น Happy New Year กันนะ ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างอบอุ่นนะ สำหรับผม มาเรามาจัดแปลกันดีกว่า มาดูว่าลูกรักคนแรกเลยนะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นคนแรกเลย <laughs> มันจะดีหรือเปล่า ต้นปีวันแรกของปีเลย มาลุย มาครับ ทุนหนึ่งพันนะ หนึ่งพันก็ เอ่อ เอาเบ็ดสิบแล้วกันนะ
Okay.
เบ็ดสิบดีกว่า <laughs> มา หมุนก่อน เดี๋ยวลองซื้อดูนะครับ เหมือนเดิมเมื่อวานเลย มาสเต็ปเดิมเลย สงสัยไม่เข็ดนะ ยังไง อือหือ มาซื้อเลย จ่ายนิดนึง <laughs> ก็ถือว่าจ่าย จ่ายก็ซื้อ ยังไง โอเค ขอเหอะ อือหือ เอาเอา โอ้ยังได้อยู่นะ อืม โอเคดี มา สิบสองคูณสิบสี่นะ ไม่กล้าหมุนเยอะ <laughs> เดี๋ยวนี้แปลกมั้ง แต่บอกไว้เลยนะ ผมว่ามันเป็นที่จังหวะนะครับ บางทีหมุนเยอะ คูณเยอะ หมุนก็เยอะ แต่มันไม่จ่ายอ่ะ บางคนหมุนน้อย นิดเดียวอ่ะ สิบคูณสิบอย่างเงี้ย แม่งได้เยอะกว่าคนได้หมุนเยอะอีก เออ ไอ้ยังไง อือหือ อุ้ย เค คิว เชี่ย เออ มันต้องอย่างนี้ เจ มาสวย สองหนึ่งศูนย์ ต่อด้วย โอ้โห เอาดิ หกร้อยห้าสิบแปดบาท อ่ะ กำไรมาละ นะ ซื้อไปห้าร้อยนะครับ
ว้าว
ยังไง เค เจ เอ้ย เอาดิ อ่ะ สองร้อยสี่สิบห้าบาท นะ เห็นไหม อันนี้ขนาดคูณสิบสี่นะ อ่ะ เก้าร้อยสามสิบเอ็ดบาท ก็กำไร สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ นะ เราซื้อที่ ห้าร้อย เดี๋ยวต่อแล้วกัน นะ ยังไง อือหือ อ่ะ เทอร์โบนะครับ อุ๊ย เข้ามา ดี โอเค ซื้อ
Okay.
สักหน่อย ขอหน่อยนะแปะ นะ ต้นปีเลยนะที่เสี่ยงมาเล่นเลยนะ อุ้ย เชี่ย เออ เอาดี โอเค อืม ได้อยู่ <laughs> โอ้โห โอเค มาล่าง มา ยังได้ อีกสักทีนึง โอเคนะครับ นะพอ สิบหกคูณสิบหก อันนี้หมุนเยอะนะ หมุนเริ่มเยอะ คูณก็เยอะ โอ้ยยังไงอะ ว้าว เชี่ย หัวสิง สองร้อยสี่สิบ แพงจริงไอตัวเนี้ย สามตัวเอง สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ว้าว
มา ยังไง ฉิงมาก่อน สี่สิบแปด เฮ้ย คูณตั้งสิบหก หมุนก็ตั้งสิบหกนะ ยังไงครับ โอเค ประทัดไหม โอ้โห เอ เค นะ ชิงมา สวย ต่อด้วยอะไร เพิ่งได้ทุนคืน <laughs> อ่ะ สองร้อยห้าสิบหกบาท ผ่านมาตั้งสิบเอ็ดหมุนแล้วนะ เพิ่งจะได้ทุนคืน เออ ปลามา อืม เอายังไงต่อ โอเค ประทัด เจปะ ได้เจ มีชิงไหม อู้ เสียดาย เอ้า ดูดิ หกร้อยแปดสิบแปดบาท เชี่ยจริง สิบหกคูณสิบหกนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ไม่ ไม่ซื้อนะ จะหมุนธรรมดานะครับ เพราะว่ามันผ่านมาสองรอบละ ที่เราหมุนผ่านนะครับ ฉะนั้นมันเสี่ยงมากเลยที่มันจะตกดำนะ อุ้ย ประทัด ร้อยแปด อะยังไง โอเค สิบสองบาท ได้ไหม อือหือ สักหน่อย อุ้ย เคประทัด เฮ้ย หมุนข้างนอกก็ดีอยู่นะ ถ้าหมุนข้างนอกนะครับ แล้วมัน มันไหล มันคอมโบอย่างเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงที่จะซื้อนะครับ นะ ตามปกติคนเราธรรมดาอยู่แล้วอะ เล่น เล่นเพื่อเอาตังค์อะ ถ้าข้างนอกมันดีกว่าเราจะ เสี่ยงไปซื้อทำไม จริงไหม เออ ซื้อให้เราตกดำทำไมนะ แต่สำหรับ โอ้โห scatter สามตัว เฮ้ย โอ้แฟนอน <laughs> มาสักที เอ๊ะ สวย เออ เอาดิ เอต่อแน่นอน สวยปลามาไหมปลา ร้อยห้าสิบเจ็ด ดู เนี่ย ตังค์มันก็ขึ้นนะครับ พันเจ็ดแล้วนะ แต่สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงอ่ะ ชอบซื้อ เขาหวังที่แบบ ใครๆก็หวังอ่ะ ตูมเดียวแตกอ่ะ จริงไหม เออ เขาก็ซื้อนะครับ แต่ผมคิดว่าตอนนี้มันมันไหลดีนะ ยังไง สักหน่อย เออ เพิ่งชม อย่าเพิ่งหาย เอาเด วิ โอ้โห เชี่ย มาเบสสี่สิบ เคมาก่อน อุ้ยยังได้คิว ชิงมาดิ เอ้า ชิง สวย ประทัดปลา โอ้ย มา เชี่ย บี วาย ช่องสองไม่แตกนะ สามหกแปด โอ้โห สองพัน ต่อนะ ผมคิดว่ามันไหลดี ผมจะต่ออีกสักหน่อย
Okay.
อะยังไง มาสิบหมุน นี่ไง เค เจ สวย เคมาเหอะ ประทัด ชี้ เอา อือเอาว่าข้างนอก โอเคเลย ถ้าอย่างเงี้ยไม่ซื้อก็ได้ ชิงได้ มาสวย ปลาไหมปลาประทัด โอ้ยสิบ คิวมา โอเคสวยประทัดได้ ประทัดกับอะไร ประทัดกับชิงนะ เคเจ เออ อย่างนั้นดี มีอะไรต่อ อุ้ย เจเหอะ เจ เค สิบ โอเค เคได้ <laughs> เจไหมช่องแรก โอ้ไม่ยอมเจว่ะ อุ้ยหัวสิง สองร้อยสี่สิบ เชี่ย อ่า โอ้โหบอกเลยถ้าข้างในเนี่ย แจ่มเลยนะ สองพันเหรอ ต่ออ่ะ ขอต่ออีกนิดนึง จากเมื่อกี้มันลดไปนะ แล้วก็มันเด้งกลับมา สองพันเหมือนเดิม แต่ว่าเราอยากลองอ่ะ อุ๊ย เชี่ยแปดล่องหน นี่ไง โอ้โห สามแปดเจ็ด ตัวมันหายนะ แต่ว่าเสียงมันมานะครับ คือถ้าแปะนอนมารู้เลยนะ เพราะเสียงมันจะแบบชิงชิงอะไรสักอย่างเลยนะ ดนตรีมันนะนะ ยังไง เฮ้ย ขอเถอะแปะนะปีใหม่แล้ว ให้กินไปเยอะมากให้กินไปเยอะมากปีที่แล้วนะแปะนะช่วงท้ายๆนี่คือแบบ เอาจัด เค สวยขอเคได้เค อะไรต่อ โอ้ยเชี่ยไปนอนนี่ไง เออ มาบ่อยๆโอ้โหหกร้อยชิง เอาวะ จะไง ถึงสามพันปะ ถึงไหม เฮ้ยทำไมมันลดลง เออ เอได้ สวย คิวไหม อืมไม่คิวนะ อุ้ยไปสองตัว มามาลูกพ่อ สองสี่ห้า เอ้ยยังไงต่อ เอ้ย ต่อไหม อุ้ยเอปาสามเจ็ดห้าโอเคถึงสามพันนะครับ ยังไง อืม อ่ะตัดเศษ ตัดเศษดีกว่าอีกสักนิดหนึ่งนะ <laughs> ยังไงโอ้ย กบ ประทัด ชิง <laughs> ยังได้เจอ่ะชิงมาสวยโอ้ยดอกนี้เก้าร้อยเชี่ย อุ้ย <laughs> ปัดเศษเชี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท
ว้าว
โหเลิกนะไม่เอาแล้วไม่ปัดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวยิ่งปัดมันยิ่งยาวนะครับ โอเค โอ้รอบนี้ถือว่าแปะใจดีมากขอบคุณขอบคุณแปะมากนะ กับ วันดีๆวันต้นปี วันที่หนึ่ง <laughs> นะครับอือหือ หลังจากที่งัดมาหลายรอบมาก ก็ถือว่าคลิปแรกของปีนะ ประสบผลสำเร็จนะครับก็หวังว่า ครั้งต่อๆไปมันก็ยังจะให้เราอยู่เหมือนเดิมนะ พอแล้วครับ แต่รอบนี้เอาทุนมาหนักเหมือนกันเมื่อวานก็พันรอบนี้ก็พัน อ่ะ เอาทุนมาพันหนึ่งตอนนี้มีสี่พันสองก็กำไรตีไปสาม สามพันนะครับสามพันสอง พอแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้สักนิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ